สูตร41 40งวดละ สูตร41 40งวดละ มันผิดมา2งวดติดต่อกันเนาะ
ถือ41ผิด2
ผิด2งวด
งวดนี้
งวดว่าอ่านเข้าอยู่แต่บ่ได้ลง
เป็นแสดงว่าถือ43งวด
แต่ว่าบ่ได้ลงกับมันลงก็บ่ถือเก่าลง61ลง60
อ๋องวดบ่หัน
แม่น
งวดบ่หันบ่มีคนมาตามบ่
มาตามอยู่ผมบ่ให้ผมให้แต่เลขบนตัวเนี่ยผมให้แต่บนล่างก็คือ9กับ3เท่านั้น
อ๋อ
บ่หันน่ะ
ว่าแต่งดไว้ก่อนน่ะ
บ่ให้9กับ3เด่น9
เอาสรุปแล้วถือมาทั้งหมดถ้าเลขวิ่ง43งวดแล้วเนาะ
แม่นแม่น
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
พ่อไสวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาช้าจักหน่อยงวดนี้มาตามช้าจักหน่อย แต่ว่าก็มีบางช่องเนาะทีมงานเพิ่นได้ตัวเลขไปแล้วละงวดวันที่1มิถุนายน2567นี่ช่องมนตการเพิ่นได้ไปแล้วเนาะ
แม่น
เพิ่นอยู่ไกลพอดีเพิ่นผ่านมามื้อนั้นแต่ว่าแอดมินอยู่ใกล้เอามื้อใดก็ได้ <laughs> เอามื้อใดก็ได้ทันคือเก่าแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าบ่ช้าเนาะเพราะว่าเดินทางไปหลายหม่องเป็นจังไดครับงวดว่าหั่นเขามันหลุด
เขาจะได้วิ่งเนาะ
เขาแต่เลขวิ่งงวดว่าหั่น
แม่น
เขาวัน
9 9กับ3
เขา9กับ3
แม่นไอ้91เด้บ่ถึง
ให้91
แม่น
ผิดแต้มหนึงตัวน่ะโอ้เสียดายเนาะ
เสียดายเด้อ
แต่ว่าตัววิ่งนี่เขา9กับ3
แม่นวิ่ง9
โอ้วิ่ง9วิ่ง9
มื้อนี้วิ่ง6วิ่ง6กับ4น่ะมันตัดว่าขาด
งวดว่าหั่นนี่9นี่มัน90เนาะก็ถือว่าเข้า9
ให้91
ให้91หลุดไปแต้มหนึง
แม่น93 9 3ตัวแล้ววะให้บนล่างเลยบ่ให้แบบนั้นนะบ่ให้แบบนี้ให้ชุดเดียวทันทีเลยแต่ว่าบ่ยิงแบบบน
โอ้
ให้เพิ่นไปจับไว้
ให้รวมเลยบ่ได้แยก
แม่น
บ่ได้แยกบนล่าง
ถือว่าบ่ถือคือซั่นน่ะมันวิ่งเพิ่นก็วิ่งบ่ได้เพราะวิ่งบนล่างมันหลายตัวแม่นบ่
งวดนี้เลยแยกบนล่างให้
เนี่ยแยกบนล่างให้
ครับ
แต่ที่เป็นมากเลย
เลขล่างนี่ตัวหลักคือตัวหยังก็ที่ว่า
คือเขาเคยเข้ามานะสามตัวมาหนึ่งตัวเลขหลักสิบว่ะ
สามตัวมาหนึ่งมาหลักสิบ
ในหลักสิบเรื่องเดียว
หลักสิบ
บ้านเขาอยู่ผิดไปสองงวดติดกันน่ะ
ครับผิดไปสองงวดแต่งวดบ่หันเข้าเนาะ
แม่นเขาว่าเอา60
ผิดก่อนหน้านั้น
แต่แม่นผมให้ก็บ่ถือคือเก่าเพราะว่า61แต่แม่นผมให้อ่ะ
ครับ
<laughs> บ่ถือเก่าสากขึ้น
สากอีกคือเก่า
สากคือเก่า
เอามันหลุดนี่งวดนี้มันอาจจะเข้าก็ได้เพราะว่าเลขสูตรเนาะมันก็บ่แน่นอน
มันก็บ่แน่นอน
เอาเดี๋ยว
หลุด ตัวเด่นเด้อ
พี่น้อง
58เด้อเลขล่าง
โอ้เดี๋ยวครับ พี่น้องฟังไปพร้อมกันเด้อเดี๋ยวสิอ่านให้ฟังก่อนตัวเลขเขียนแล้วล่ะพ่อไสวบอกก่อนหน้านี้เราบอกหลังไมค์ไปแล้วบนนี่มีอันใดก็เอาให้
6กับ4
พ่อไสวเป็นคนอธิบายดีกว่าแต่ว่าเดี๋ยวตัวเลขค่อยโชว์เนาะอีกจักหน่อยนึงก่อนให้เราอธิบายก่อนเดี๋ยวสิบ่เข้าใจ
บน6กับ4
บนนี่6กับ4หมายถึงตัววิ่ง
แม่น 4 4 4วิ่งสองตัวเพราะว่ามันตัดบ่ขาดทั้งตัว
บ่มีเด่นมันเท่า6กับ4นี่บ่มีตัวใดเด่น
มีตัวเด่นทั้งสองตัวไหม
อ๋อซ้ำกัน
ซ้ำกันกันตัดตัวหนึงออกก็เสียดายตัวหนึงสินะ
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยฟังไว้6กับ4
6กับ4อันนี้บนอย่างเดียวนะครับ
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
เดี๋ยวให้สามตัว
ครับจับคู่เลยครับบัดนี้จับคู่ 3ตัว
จับคู่ 962
962นี่3ตัวเลยเนาะ
สามตัว
ครับ
แล้วก็
2ตัวบน
4162
41 41กับ62
แม่นถ้าผู้ใดสิมักกัน67ก็
อ๋อ
6 8แล้วเตี้ยบ่เนี่ยจับเอาตัว6น่ะ
อ๋อ
ถ้าผมจับคู่บ่ถูก
แต่หมายถึงว่านอกจากว่า6นี่นอกจาก62แล้วเอาไปจับกับตัวอื่นก็ได้ถ้ามักตัวอื่น
แม่นแม่นครับผมแม่น
ครับแต่ว่าพ่อไสวจับให้แค่ตัวเดียวคือ62
62ขันมัก4ก็ 48 49ไปก็ได้แล้วแต่
ครับ จัง4พ่อไสวจับให้ตัวเดียวก็คือ41
ผม42 4แล้วก็แต่ 48 49แล้วแต่
ครับ แต่ถ้าบ่มัก41ก็เอา4ไปจับกับตัวใดก็ได้
แม่นตัวใดก็ได้แต่ว่าสองตัวนี้ต้องมาให้ติดแน่นอนบนอ่ะ
อ๋อครับอ่ะ ต้องมีแท้
มีแต่แท้
บ่6ก็ 4ลางเที่ยมา2ตัว
บ่6กับ4 แม่นบ่แน่นอน
อันนี้บนอย่างเดียวเนาะ
บนอย่างเดียวอันนี้มันคือเฮ็ดเล่นง่าย
ครับที่นี่ล่างเด้ครับ
ล่างก็ให้541
อันนี้เป็นเลข3ตัว
เลขสามตัวก็สูตรเก่า
5ครับสูตรเก่า
สูตร41 40งวดละมันผิดมาสองงวดติดต่อกันเนาะ
ถึก41ผิด2
ผิดสองงวดมัก
งวดนี้
งวดว่าอ่านเข้าอยู่แต่บ่ได้ลง
เป็นแสดงว่าถึก43งวด
แต่ว่าบ่ได้ลงกับมันลงก็บ่ถือเก่าลง 61ลง 60แม่น
ครับอ๋องวดบ่หัน งวดบ่หันบ่มีคนมาตามบ่
มาตามที่ผมบ่ให้
อ๋อ
ผมให้แต่เลขบนตัวเนี่ยผมให้แต่บนล่างก็คือเก้ากับสามเท่านั้นบ่หันน่ะ
อ๋อ อ๋อ ว่าแต่งดไว้ก่อนน่ะ
บ่ให้เก้ากับสามเด่นเก้า
เอาสรุปแล้วถึกมาทั้งหมดถ้าเลขวิ่งนี่43งวดแล้วเนาะ
แม่นแม่นนี่
จับคู่ก็ถึกแน่ผิดแน่
ผิดแน่แม่ผิดแน่ถึงแน่
สรุปแล้วทั้งหมดนี้ที่เฮ็ดมา43 44 45
บ่40 10 10 41 42 43งวดนี้
43งวดนี้
แม่นเด็กล่างนี้
อ๋อครับ
เด็กล่างผิดสองงวดติดต่อกันนะ
ครับเอาบัดนี้งวดนี้ อาจจะบ่หลุดก็ได้
อาจจะบ่หลุด
ล่างมีตัวใดแน่ครับบ่หั่น
เมื่อไหร่งวดบ่หัน
ล่างงวดนี้ไหมครับ
งวดนี้541
งวดบ่หันบ่เว้าถึงแล้วเอางวดนี้เลยบัดนี้
งวดนี้541
<laughs> มี5มี4มี1
เด่นที่5
ต้องมาหลัก10
ต้องมาหลักสิบอย่างเดียว
บ่ตัวใดกับตัวหนึ่ง
แม่น
อ๋อเอาพี่น้องเข้าใจเด้อ
กันบ่มัก 51ที่ผมจับให้นะ51 58 57เนี่ย
โอ้จับคู่แล้ว
เอา 5 เอา59ก็ได้57เอา56ก็ได้แล้วแต่ที่มัก
ครับ
อันนี้ไปตามมุม
ครับเอา
ไปตามของมักเนาะ
มาหันให้พี่น้องเบิ่งแหน่บาดนี้เพิ่นสิว่า
เอาตามมักเด้อ
เว้าโดนบ่ได้เบิ่งตัวเลขจักเที่ยสิว่าอีกละ
เทวดาไว้อีกดิ
ครับอ่ะ
เอาลองเบิ่ง
ก็ข้างล่างนี่ ตัวหลักนี่คือ541นี่
แม่น
มาหลัก10อย่างเดียว
มันหลักสิบเรื่องเดียว
หลักอื่นบ่มา
บ่
หลักหน่วยบ่มา มาหลัก10อย่างเดียวมีเลข 5ครับ
มาแต่ว่ามาหลักหน่วยถือว่าผิด ถนัด
ครับ เพราะว่ามันสิมาหลัก10อย่างเดียว
แม่นสูตรมันต้องมาหลักสิบเรื่องเดียวน่ะ
มีเลข5เลข4เลข1แล้วก็จับคู่นี่พ่อไสวจับให้51
แม่น
58 57
เรียนไปที่58
มีตัวเน้น58เนาะ
58ตัวนึง
อ่ะเดี๋ยววงให้เพิ่นจักหน่อยนึงครับ58ขีดเส้นเอาก็ได้ดอกมันวงมันคือเสียนั่นเอา นี่สีแดงเลยเอาพี่น้องเบิ่งตัว
58 ตัวเดียว
อ่ะ นี่ ส่วนบนก็เป็นบนเนาะ
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ตัว หลักก็มี6กับ 4บ่มีตัวเด่นแล้วว่ามาซ้ำกัน
แม่น มาซ้ำกันหมด
มาซ้ำกัน3ตัวนี่พ่อไสวจับ ให้ก็คือ962ส่วน2ตัวน่ะพ่อไสวจับให้41กับ62แต่ถ้าพี่น้อง บ่มัก62นะครับ จับกับตัวใดก็ได้แม่นบ่
แม่น68 67แล้วแต่สิมัก65แล้วแต่
ครับแล้วก็41นี่คือกัน
41 48 49ไปพุ่นละแล้วแต่สิมัก
ครับ เอา4ไว้
แม่น
หาตัวมาจับ
41 42 43 48แล้วแต่สิมัก
ครับ
อาจารย์ดังๆเอามาใส่เบิ่ง มันสิแต่ว่าให้บ่คือหมู่ดอกเนี่ย
อ๋อครับเอา
บนน่ะ
ครับเอา พอแล้วครับ
เอา
ส่ำนี้พี่น้องก็แคปได้แล้วครับบ่ต้องเอายาวครับคลิปเนี่ยมา
มาจะจ่อเนาะ
ด่วนๆ <laughs> มาด่วนๆมาจ่อๆเดินทางไปหลายหม่องถึงงานหลัดงานหลวงงานถ่ายคลิปเนี่ยไปไถนาพร้อมช่วงนี้ <laughs> ว่านเขาว่าทันได้แล้ว
อื่นผมสิว่ามื้ออื่นฝนบ่ตกอ่ะ
ฝนคือสิตกเนาะ
แม่นมื้ออื่นผมสิว่านั่น
บ่ทันได้ว่านบ่ทันเอ้า
บ่อื่น ลงบ่ได้ดอก
น้ำ
บ่แล้วไปต้มนี่บ่ได้เลย
โอ้
รถไถนาประกาศลง
เดี๋ยวให้มันแห้งจักหน่อย
บ่แม่นมื้ออื่นแห้งๆพอดีแล้ว
หม่องใดแห้งก็แห้งคักโลด
แม่น
ว่านบ่ได้อีก
แต่ว่าการว่านแห้งหลายก็บ่ออกการว่านเปียกหลายก็บ่ออก
เอาว่านเขาก็ลงทุนแล้วเนาะ
เป็นว่า ลงทุนหลาย
ทั้งซื้อข้าวปลูกทั้งจ้างค่ารถไถ
ว่าทุกอย่าง
<laughs> งวดนี้ก็ฝากให้พี่น้องนะครับตัวเลขลองเอาไปพิจารณาเบิ่งหาได้ค่าข้าวปลูกค่ารถไถเนาะ
แม่นแม่นเดี๋ยวออกตามตรงนี้เรื่องเดียว
ครับเอาสุดท้าย
เคยเป็นเนี่ย
ครับเผลอๆออก3ตัว
แม่นเผื่อ มันเคยเป็นเด้ว่าแม่นว่าค่อยถือเรื่อย
เอา
เรื่องแต่ก็โต๊ดเรื่องแต่ก็เต็งอะไรแล้ว เรื่องแต่ก็สองตัวกันบ่ใครผิดต่อเนื่องดอก
ครับ
ตามหลักอ่ะ
เอาจังใดก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง
เป็นแนวทางครับผม
สำหรับตัวเลขของพ่อไสวเป็นเลขสูตรคำนวณนะครับพ่อไสวมีหยังฝากถึง FC ท่านผู้ชมบ่ลางคนเพิ่น ขึ้นฮอดอยู่อ้างวดบ่หันคือบ่เห็นคลิปเพิ่นว่า
ผมให้ไปอยู่
เด้อ
ผมให้เก้าเด่นเก้า
โอ้
มี91บ่ออกหรือว่าไปออก90คือว่าพลาดไปน้อยพลาดไปเลยละ
ซื้อขึ้นซื้อลงก็สิถูกกันว่า
ผมแม่น
แต่ว่า
ผู้ละคนก็ถืออยู่ เพิ่นมานอนที่สวนเนี่ย
โอ้เพิ่นมานอน
เพิ่นว่าเบิ่งคลิปเจ้าก็ซื้อ91 90อยู่พุ่นนะ
โอ้เพิ่นถาม
เพิ่นถามว่าเพิ่นบ่เพิ่นเคยเห็นหน้านะเพิ่นว่าที่เพิ่น
อ๋อคือเคยเห็นหน้าเนาะติ
ว่าพ่อใหญ่นี่นะเดี๋ยวมาพ้อกันเนี่ยแม่เดียวเนี่ย
<laughs> เอา
วันนี้เพิ่นก็ถามไปอยู่
ครับ เพิ่นก็ได้แล้วเนาะ
เพิ่นได้ไปแล้ว
เอา
ได้ตัวเดียวกันนี่ละ
ฝากพี่น้องว่าจังไดสุดท้าย
เอาฝาก
อวยพรให้เพิ่นได้ค่ารถไถค่า
โอ้ยจังหวะเดียวบอกจังได๋บอกว่าเป็นไหม
พันเขา <laughs> เอาบอกว่าเป็น
ขอให้ FC เพิ่นได้รวยเพิ่นหมัน ปังๆแล้วกันเนาะ
ขอให้ถูกเลขถูกหวยเนาะ
แม่น ถือหวยถือเลข
เอาให้เพิ่นเบิ่งอีกจักหน่อยแหน่ก็ซั่น <laughs> ครับเอา
ให้เพิ่นลองเบิ่ง มันสิแม่นบ่
เอาไป
คันเขาก่อน บ่มักอะซื้อ68 67ไปนี่ก็ได้บ่มัก62อ่ะ
เอา
แต่ว่าเลขหลักหน่วยผมได้เฮ็ดไว้แล้ว มี1มี0มี
ฮะเลขหยังก็
2เลขหลักหน่วยบนอ่ะ
โอ้เลขหลักหน่วยบน
แม่นผมประจำไปหมดซื้อ
บ่ได้
102 แม่นจำของผมไว้มันจะมีบ่
102 ครับ เอา
102น่ะ
มี1มี0มี2
แม่นหลักหน่วยเฉพาะ
หลักหน่วยเฉพาะ
แม่น
คันสิจับให้ดีก็สิว่าหลายตัวเนาะ
มันหลาย
<laughs> เอาพี่น้องก็เอาซ้ำนี่ละ
เดี๋ยวให้ฟังสิเอาสิไปคันมีตัวดีเอาไปใส่เนี่ย 102น่ะเด้อ
ครับ ครับ
แม่นบ่
ครับอันนี้คัดให้ตัวเด็ดๆแล้วเนาะ
ตัวดีแล้ว
คัดให้ตัวเด็ดๆแล้วถ้าตามสูตรดีๆอาจจะหลายตัวก็นี่แต่
แม่นหลายตัวเลขสูงมันต้องหลายตัวอยู่แล้ว
ก็คัดครับ ครับอันนี้ก็คัดให้ตัวเด็ดๆเนาะลางเที่ยก็คัดถูกลางเที่ยก็คัดบ่ถูก
แม่นผม
เพราะว่า มันเป็นเลขสูตรเนาะ
บางทีผมก็ซื้อบ่ซื้อซ้ำนี้ผมซื้อหลายกว่านี้
แม่นครับ
ผมซื้อตามสูตรมันเต็มเลยว่าเนาะแม่
เพราะว่าถ้าสิให้ FC หรือ
บ่ได้
หลายกว่านี้เพิ่นก็สิว่าโอ้หลายโพด้
โอ ยบ่ได้เลย
ผู้ใดก็ให้ถูกก็สิว่าอีกเนาะ
แม่นบ่ก็ให้เป็นสิว่าแม่น
เอา ครับสำหรับคลิปนี้
เอา
เอาหยังก็เอาพอหันแล้วก่อน
บ่อ่าน FC หันสิว่าเพิ่นนั่น คือให้หลายแท้คือนั่นนั่นนี่ซั่นดอกก็เลยบ่อยาก
ครับ
ให้หลาย
ครับ
แต่ว่าตามสูตรมันหลายหลายแล้วว่าเป็นเลขฝันเนาะถ้าเลขฝันตัวสองตัวเท่านั้น
ครับ ครับ
เลขสูตรหลายตัวดิ
ครับแม่น
เดี๋ยวบอกให้ฟังมันหลายตัว
แต่ละสูตรก็บ่คือกันเนาะ
แม่นสูตรสองสามตัว มันก็ขยายออกในหันแล้วน่ะขยายออก
ครับครับ
แม่นบ่
ครับ เอา
แต่เลขหลักหน่วยผมให้จั่งซั้น
เอฟซี คันผิดหรือว่าถูกก็บ่ว่ากันเนาะ ให้เป็นแนวทางเนาะ
แม่น เป็นแนวทาง
มักชอบจั่งค่อยเอา บ่มักบ่ชอบก็เบิ่งผ่านๆ เนาะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
แล้วให้พิจารณาเอา
ครับ บ่แน่แล้ว หามีโชคมีดวงกับพ่อไสวนี่ สามตัวอาจสิแตกก็ได้
เป๊ะได้เลยแหละ ผู้ละคนน่ะ ชัดเลยแหละ ผู้ละคนน่ะ
แล้วแต่บุญแต่ดวงเนาะ
แม่น
ครับ สุดท้ายก็ขอบคุณพ่อไสวอีกเทื่อนึงครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ